อุ
อู้้ปิดกองเลย
ย นี่ได้หลายแต่ป๊าดพุ่นน่ะ
ปลา
ปลาความโอ้
อู้
ยแม่แม่
โอ้โถ
เดี๋ยวออก
นะพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
พอกันยามเช้าๆพี่น้องวันนี้มาพอปลาขอนเนาะ
มา พอป้าขอนด้วยจ้ะ
พาจับปลาขอนด้วยครับผม
มากับแม่มาสามคน
คุณแม่ก็มา
สวัสดีค่ะ จับตา เอางัวควายปลูกขน หลายอยู่ลุงจะได้จะมันมาขอนอยู่นี่นี่มีหอยปลาดุกแล้ว
อืมปลามาขอน
เออ
ปลาดุกปลาคอมีตัวงามด้วยครับ
จับไปก่อนเวียด
เอาถังมาใส่เพื่อน
โอ้ปลาคอคือตัวใหญ่ที โอ้ตัวใหญ่เลยแต่เนี่ย
ตัวไงเลยปลาคอ
นี่ปลาดุกบึงเนี่ย
เต็มเลยพี่น้อง
พี่อู้นี่ไอ้นี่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 
อู้เป็นแถวเลย
พี่พี่พี่ มันขึ้นมาพี่
อู้นี่ตัวใหญ่ตัวนี้เนาะ
โอ้ปลาดุกเครื่องงามๆอืม
จับดีๆเด้อ
โอ้โอ้โอ้นานไปจ่อย อืม โอ้ปลาดุกงามเนาะแม่เนาะ ปลาดุกรุ่นใหม่ได้นี่เนาะ
ดูกลุ่มใหม่แต่ตัวใหญ่แล้ว
ใหญ่
ตั้งผีก่อนเท่าเดือนไปเปิดหารุดในฟางนั่นแหละ
มันดุดดิ
นี่เอาตะพี
อู้นี่
นั่นนั่นนั่นเต็มเลย
ปลาดุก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 
ปลาดุกลายครับ จับยากแน่แล้วปลาดุก
นี่ไอ้เนี่ย นี่
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวงามนี่นี่นี่พี่
อุ้ยเต็มเลยเต็มรุดในเพื่องเนาะ
พี่ อู้นั่น อู้นั่น ไอ้แม่บุญ โอ้พี่ไอ้พี่พี่พี่
อุ้ยเต็มเลย
ตัวงามเด้อจ้ะปลาดุก
อุ้ยดูเต็มเลย
นี่ บอกยาวไปหอดพูด โอ้โห
อู้ยาวไปหุ่นแล้ว
ฮะ แล้ว
นี่แหละพี่น้องชีวิตการเป็นอยู่เนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติเด้อครับผม
อืม หากินวิถีอีสานบ้านเฮา โอ้ยนี่อยู่เป็นกองอยู่เนี่ย นั่นน่ะ นี่ยังไง โอ้ปลาดุก
เดี๋ยวจะบ่เกิดบูดที่ของว่าแต่ป้าอยู่แล้ว
นี่ นี่อยู่เป็นเส้นอยู่นี่ เกือบหมดนั่นแม่ดูดออก
จับแล้วว่าอีหยังล่ะนี่ห้อยเกือบไปของตรงนี้ว่า โอ้ย สาวเดือน
ปลาดุกต้องงาม อืม
พาจับป้าคลิปนั้นกับ เกือบบูดรุดพี่น้อง ข้าขี้ต้มเจเดอยู่ ยังมาแต่เจะของเกือบบูดอยู่ในขี้ต้ม
อู้นี่ ออกเดี๋ยวเอาน้ำออกจักหน่อย
อืม
นี
อื่
มันอยู่ในหูนี่นี่นี่
ม ประคนขนาดแถเลย
เยอะ หนูด่ะ
อู้หูอู้หูมันเปิดแห่งพ่อ
คุณอ่ะ อืมเป็นเหรียญเป็นทางไปเลยนี่
เป็นทาง
จับเลยจ้ะ โอ้มันหยุดอยู่ในหูอ่ะ
อืม
พี่ไอายมั้งพี่
จับซะด้วย อยู่มุมนี้แหละมันบ่ย้อนแสง
บัง โอ้ยเนี่ยนี่หูนี่เนี่ย สี่
จับเอาจับเอาเลย
ห้าทั้งปลาหกทั้งปลาดุกทั้งปลาหก
ทั้งปลาหกทั้งปลาดุกพี่น้อง
ทั้งปลาคอทั้งปลาดุก
จักผู้ใดสิเว้าหยาดโอ้หยาดเว้าเพิ่น สิเว้าหยาดคือกันเอง
ว่าสิว่าว่าสิว่าสี่หาหกโต้ทั้งปลาดุกทั้งปลาคอว่าสิวางใช่ ทั้งปลาหกสิ เย้
ก็สิว่าหยาดเว้าก็ว่าเว้าหยาดอีกคือเก่าเพิ่นเอ้า
นี่นะ อู้ตาทางแม่
อู้ทั้งแหม่เต็มเลยเอ้าเดี๋ยวไล่จากผีไล่
ว้ายอุ้ย
ไล่จากผีไปอู้ยมีแต่ปลาดุกเลย
ปาดปล่อยต่อยเลย
อุ้ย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 
งามเฮีย นั่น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 
โอ้ มีแต่ของแสบด้วยพี่น้อง
น่ะ กำเอากำเอาเลย มันมันว่าอะไรจับ
ต้องเปิดออกดีๆอยู่แต่หงาย
อื
เปิดมันรุดไปแต่หงาย
ม มันเยอะทั้งผีหรอพ่อ
เอาเสาเดือนพอหดกบปะนี่
นี่จ้า อุ้ย
โอ้ยมากินปลาขอนเนาะแต่มีปลาขอนมีครบเลย
กันละ นั่น
นั่นมามาหดกบปะนี่
ยังงามเลย
ยาธรรมดาไปไหน
เอาก็เป็นในจันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ธรรมชาติที่ฟังโฮม
คอมคอมของนี่ อืม นี่หัวเขียวปี
ครบเด้อพี่น้อง
ได้ทั้งกูไปทั้งปลาให้ละทุงเอา
อู้
อู้ตัวงามตัวละอาย
เปิดตุลุเลยเกือบง่ายแล้ว
ตัวเพิ่นนอนกินปลาขอนอยู่เนาะ อู้
อู้ถุงอยู่พุ่น โอ้ยปลาขึ้นมาดุดในเพื่อเต็มเลย
เขาจะปลาดุกงามๆลุ่นๆเลย ใช่ล่ะ คือเห็นอยู่หนึ่ง <laughs> คุณนะ โอ้ ย โอ้ นี่ปลาคอ
พี่ขึ้นมาผีเต็มเลยปลา
อืมปลาดุกอู้
เต็มเลย
ปลาดุกปลาดุกก่อน
อืมคอหน่อย ปล่อยลงสระน้ำเนียเนาะ
ที่นี่บ่ได้ปล่อยนะพี่กายที่ปล่อยหลาย ปลาน้ำ ต้นนะยังไง น้ำไหล ปลา ไม่จำ อืมอืม โอ้ปลาคอโดด
ครึ่งถังแล้ว
ทางแม่แม่ก็จับอยู่
อืม
โอ้ย
โอ้ยเป็นแถวเลย
โอ้ย เปิดให้เบิ่งแค่จ้ะ ป๊าด้
อู อู้
เดี๋ยว
อู้
คุณน่ะ คุณน่ะ
หลาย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 
อืมไปดู
ปลาหอนมันอยู่ไตเพื่องเนาะ
มันขึ้นไปอยู่ทางผุนเนาะ นี่บ้า มาหลังหลังค่ะ อืม อืม นี่ใช่ก่อน
ต้มติดกล่องไปแล้วมั้ง
ไม่ได้เบิ่งเลย
เดี๋ยวเบิ่งกล่องก่อน
อืมโอ้ยปลาเข็งใหญ่ตัวละโอ้น่ะเพิ่นอยู่เป็นหูอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ย นี่
โอ้
เอาเป็นเสียบๆเลย
โอ้ โอ้อยู่จากตัวนี่เบิ่งเด้อค่ะนี่ สามสี่ตัว โอ้ โอ
เออน้ี่เต็มกล่องแท้
<laughs>
เต็มตากล่องน้ำพร้อม
ปลาติดดอก อืมปลาดุกตัวงามเด้อจ้ะ
เออครึ่งถังแล้ว
โอ้ปลาดุกนี่หูนี่ไอ้นี่
อืม
นี่หูดุดป้าดหลายตัวคิดว่า
เขาหูอีแล้วเขาหูปู
อุ่นน่ะ
ปลาดุกแล้วมาเขา
ปลาดุกที่อ่ะอยู่ข้างในนี่เขาปลาเข็งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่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 ย กำมาเลยเด้อ
พูดเพิ่งจะประคอเต็ม
นี่
ปลาดุก
เต็มเลย อืม นี่
ตัวงามเด้อปลาดุก
อืม
ต้องผัดเผ็ดเด้อกำลังแซ่บ
แม่นก็ต้อง โอ้ปลา หวกนี่หลายแฮะ ปิดหูจ้ะ อ่ะปลูกก็มี มันขึ้นมาเทิงสิละวะ โอ้จับปลาบ่หมดอีหลี นี่ โอ้ หลุดมือโอ้ อืม เอาไว้ก็ตายหมดเนาะ
แม่นน้ำแห้ง
น้ำมันหลุดเลย เอาไว้เพิ่นก็ตายมันดู นี่นี่
ปลาดุกใหญ่เนาะ
สำหรับปลาขอนมันใหญ่สุดเลยได้หน่อยเนาะ
แม่น
ปลาดุก
เข้าสระบ่ได้เพราะว่าหม้องนี้บ่มีสระเด้
แม่น มันต่ำมันนี่มันเป็นงานต่ำ โอ้
ไปจากเทิงไปก่อนเด้อครับผมยังฝุ่น ข้างล่างข้างน้ำลายอยู่
ไปค่ะกูยมีแต่ปลาดุกเลยนี่
อืม
นั่นไง
ลูกตัวงามสมเนาะ
ปลาดุกมันขึ้นเทิงเนาะ อือนั่นแหลนมาใส่สองตัวนั่น
โอ้
อืม ว้าครึ่งถังเดี๋ยว
ครึ่งถังแล้ว
ปลาคอ
เปิดเอาในเครื่องเลย
น้ำเพิ่นยัง หลายเติบอยู่ อือฮึ มีสะออกอ่ะ ขันเอานี่น้ำเลย นี่ต้มเลย โอ้
เนาะลายก็จะมี เฮียเฮีย
ไม่แล้ว แนวสิคุ โอ้
เห็ดผลแค่ขะแยงแค่ มันท่านได้เครื่องหนึ่งอยู่เนาะจับท่านได้เครื่องหนึ่งเด้อนี่ครับ
นี่แต่ปลาดุกงามๆอืม
อืมปลาดุกตัวงาม เดี๋ยว
อุ่นอ่ะ เครื่องเงียง
เดี๋ยวซาน้ำออกก่อน
หนามออกก่อน
มัดถุงไว้เนี่ยทีละ
เป็นแห้งไอ้กบสิออกกบตัวหนึ่งอยู่นี่ ให้เท่าฟุ ให้พุด ถึงออกแค่ โอ้ หนาวู้
เห็นบ่ว่าละตัว
ปาด
ว่าละตัวอือ
ปาดวู้ ยแม่หลาย ปาด มึงเด้อจ้ะ
อือ
วู้ ปาด วู
อู้้ปิดกล่องเลย
ย นี่ได้หลายแต่ปาดคุณน่ะ อู้ปเหลือกล่องตาเขา
อ๋อ เหลือกล่องที่เบิ่งกล่องก่อนตบเต็มกล่องแล้ววะ อุ้ยอะไรครับ
นี่เป็น ขอนอีหลีอีหรอ
อือ
มีข้าวถุงเนาะ หนาปล่อยหนาวมากเลย
ก็อาจจะชัดแน่บ่ชัดแน่เด้อครับผมต้มผงใส่กล่อง
อืม
ฝนนะ
ปลาเข็งพอสิดีดโดดแห้ง ดีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขนามออกอีกบ่เนาะ ขนามออกอีกก็น่ะ
น้ำออก อาถูก
อืม อุ้ย นี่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 
กองเลย อุ้ยหลายคักหลายคัก
โอ
อู้้เป็นกองกองเลย
ชัดพอชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยแต่เพิ่นดีดแห้งโพด
อาถูก
หลายขนาด
เอาลุยเสือนลุยลุยลุยอู้ตัวใหญ่กับพี่นี่
นี่วู้แข็งไง นี่จ้ะใหญ่สุดละของคอน
นี่นี่นี่
ของคอนสิใหญ่ประมาณนี้
อาถูกแถวๆเลย
อ๋อ หลายกระดอก
โอ้เต็มถังแท้
หมานแต่เสาเลยมื้อนี้ ลุยขี้ต้ม
พายที่ถุงผาไปแล้ว
แต่เช้าเลย
เท่านึง
อู้ ขิงกับกำลังพอถอนเนาะ งามเลย
ถ่ายใกล้ๆด้วยครับผมเพราะว่าถ่ายไกลบ่ได้เลย
มันดีดดิ ดีดแห้งพอ ปลาดุกนั่น ตัวมือ มันเป็นจะได้มันขางเดียวกันกอมา มันเป็นจะสิ
สีเดียวกันก็มาขางเดียวกันเด้อพี่น้อง
เอามาขางเดียวกันใช่ไหม
นิ้วก้อยใส่เป็นนิ้วโป้งหมด
ใช่ไหม เออยังสีวะโอ้
จักว่าอีหยังดอกเสาเดือน
เคยถือคู่ถือขางจักเจีย ไม่ได้ฝ่าวพ่อเม็ด
บ่ฝนก็คือกันมื้อนั้นไปป่า จับกระบูดไปขางเดียวกัน
โอ้ อันนั้นก็โพด
ใส่ก็บ่ได้ตัว ใส่ใส่กระบูดขังเดียวกันใด
แล้วแต่ยางเพิ่นปีนไปเพิ่นขางเดียวกันยางมาทางไหนน้อเพิ่นว่า
พูดคนอีโม่พูดตัวแบบไง
โอ้เขียดหมอ โอ้ย จับมวนคักติใจเสาเดือนปัญญา
โอ้ยระเบิดค่ะคุณน่ะ
อืมป่า
เปิดขึ้นแล้วบ่มีแต่แต่ป่า หล่นเลยล่ะแจนี่
แม่นหมดเลยได้นี่นี่ตรง พี่หอยไปขึ้นมาหอดพี่เองเสาเดือนพี่
แม่น
จะลงไปแล้วเนี่ย
ลงไปแล้ว
เครื่อง
ลงไปนะ
อ๋อตัว
เสือขึ้นมาก่อน อู้มาเรื่อยๆ เสือน้ำมาก่อน
หามาก่อน
โอ้ย จับมันกันนะ จับแบบมันมืออู้
กำมาเลยกำมาเลย
น่ะอู้ใหญ่แห้งนี่ไอ้นี่
อืม เป็นไงขนาดเลย
ปลาเข็ง โอ้ยพี่พี่ พี่มาหมุนอยู่พี่ ปลากระเดือดกระไร เดี๋ยวไปทอดแสบคือกัน มีแต่ปลากระเดือโอ้ปลาเข็ง โอ้ย เหลือจุดเดียวเลย
อ่ะจุดสุดท้าย
โอ้ยมันจิตจังไดเดียว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ให้เบิ่งเด้อจ้ะให้เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อจ้ะโอ้ ปุ่นน่ะ
อืม เนี่ยบ่ค่อยชัดปานใดเพราะอายุมีน้ำอยู่ อุ้ย
นี่ นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้คนดีแท้ โอ้
ตัวใหญ่เลยทั้งพี่
แม่น แม่นเด้อ
ตัวจริงตัวจริง
เพิ่นไหลมาสิ ตัวแม่นอีก
อุ้ยบนเป็นกล้องเลยเลือด
อืม อืมเป็นกองเลย เนี่ย นี่เนาะโอ
อุ้ย
้ย
ปอดปอดปอด
ปลาเข็งขอน ยังไง
ตัวใหญ่ทั้งพี่ตัวใหญ่
จะเขาจับมือนั่นแล้วเนาะนี่เนาะ
อืม
น่ะพวกนี้ อ
อืมี
บ เออเขาตามมือล่ะ
อืมกล่องตากล่องมัน
อีบ
ถอยถอยถอย จุดสุดท้ายจุดสุดท้าย ที่วันนี้มันเขามาดู
อลังการแห่งจุดนี้เออ เออ
อื้อเขาตาจ้อย
ปากปากปากความโอ้
อู้
ยเบ๊เบ๊
โอ้โถ
โอ้ตากล่องเขามาและเปียกหมด
นี่
กล่องบ่เหลือ
อดบ่ได้เขาไปไกลๆนะจังน้อย
ติดแล้วไอ้
ติดบ่
ติดติดออกก่อน
อ่านปาดเป็นกองเลยพี่น้อง
ไกลๆบ่ ไกลๆบ่โอ้
อุ้ยเด้งเด้งเด้งอุ้้ย
โอ นี่
ชัดแน่บ่ชัดแน่นั่นติดกล่องอีกแล้ววะเห็นบ่
เห็นอยู่
ติดบ่
บ่ติด
บ่
อืมปลาดุกปลาดุก
อ๋อโต
อยู่จะได้ เอาอ่อมอ่อมวนวนมาเรื่อยๆนะ
อืม อือ
มาอีดี
อือหลายแห่งไง
รอก็มีอุ้ย งูตัวใหญ่แฮะ
มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
คอ
ว่าเหมือนปลาเข็งกำลังย่างเลย
เขาไม่ป้ามัน แบบ ป้ามันเลย ใส่ถุงมือกับอันนี้เพิ่น อุ้ยกรอบเอาเลยเด้อ อืม อืมอืม
เต็มถังแท้คิดว่าเนาะ
เต็มแล้ว
มีสองถังที่นี่
เต็มสองถังคุ
พอเขาถ่ายสิถุงไปแล้ว
ใส่ เด้อไปกรอบใส่
ไม่เห็นจักปลาหอม
อืม
อืม
พูน ยังบ่มืดจ้า
อืม
เออเออโอ้โห แกะจับป่าบ่มืดได้นี่เนี่ย
อืมแถวเลย
เอาตาเลยเข่ง เออเออ คลิปนี้ก็แบบชมกันยาวๆไปเลยเลยจ้ะ จุ๊บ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 ไป ไปดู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 
เดี๋ยวละพี่น้อง
ป้าค่ะ
พาไปล้างครับผม
ไปล้างป้าก่อน
เอามาล้างแล้วครับผม อื้อสองถังจริงๆอุ
กบบอกวะกบกบกบ้ให้กบแม่
ย
จกจก
อยู่ในนั้นบ่
ระวังเด้อปลาดุกนำเด้อ
อ๋อโดดบ่โดดดอกบ่โดดดอกเดี๋ยวไปจก โอ้
อู้ สองถังอีหลีเนี่ย
เดี๋ยวล้างถังก่อน ล้างอันนี้ก่อน
เต็มเลย
โอ้โห เออเล่เลย
เครื่องสวิง
โอ้ยแม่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 
ปลาดุกไปกินเลย
ไปเนี่ย
อุ้ยเครื่องสวิงพี่น้อง แก่เดียวเด้อนี่ครับ
จุดเดียว โอ้ ว้าว
เทตะคุณเป็นหยัง
นี่
ผลงานเลยครับผม
จะได้แม่
แก่เดียวครับผม
โอ้ยล้างบ่ร้อน เป็นหยัง
ไปล้างไม้อยู่บ้านเนาะ
ไปล้างมานี่บ้าง เดี๋ยวออกก่อน
โอ้ยตก เสียดว่า
แล้วจะเอาออกอีกก็ได้ ให้เอาหนามมาก่อน เอาหนามก่อน เดี๋ยวตักหนามก่อนใหญ่ที่ไปซักใหญ่
ว่าแจกเดียวครับผม
อืม มามากเลยจ้ะ อืม
ใส่ถังก็หล่นถังเนาะ
ลงทาง
หล่นถังเลยแหละ
เฮ้ยปลาดุกปลาเข็งปลาขอต้องงามเลยจ้ะ มันจะหลุนถึงกัน ถอดแสบเลย
นี่ก็เอาไป กินแหน่ปล่อยลงสระแหน่ด้วยครับผม มากินพันธุ์ต่อไป
แม่นจ้ะ กบก็ได้ตัวหนึ่ง
กบได้ตัวหนึ่ง
นี่ ไป
นี่ละด่างสวิง
กลับบ้าน
ปลาแค่แงงกับเจียวขึ้นมา
สิ้นสุดแล้วครับผมภารกิจ จับปลาขอนมื้อนี้ครับผม ก็สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม คลิปหน้าพอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ก็ได้กบตัวนึง
<laughs> ครบหมอบเดี๋ยวหาใหม่
อ๋อ